สวัสดีครับ พบกับช่อง Fosch Outdoor นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่พุทธมณฑลสาย 5 ในปั๊มปตทเพชรเกษม ก็มาเปลี่ยนอุปกรณ์ให้ลูกค้านะครับ จากตัวไมโครเวฟ sensor เป็น No Touch No Touch ก็ตัว ปุ่มกดที่แบบ ไม่ต้องกด ไม่ต้องโดน ไม่ต้องสัมผัส นะครับ ก็เลยเรียกว่า No Touch แต่ว่ามันต้องเดินสายนะ ข้อดีก็คือว่า ไม่ต้องไปกดตัวไม่ต้องเปลี่ยนถ่านครับ ใช้ไฟเลี้ยงจากระบบได้ 12 โวลต์ แต่ว่าข้อด้อยก็อาจจะเป็นเรื่องของ การติดตั้ง ตำแหน่งอาจจะ ไม่สามารถไว้ที่ตัวบานประตูได้นะครับ อยู่ด้านข้างซ้ายหรือขวาห่างจากประตูระดับหนึ่งครับ ก็มันจะมีทั้งข้อดีข้อด้อย แล้วก็ระยะการอ่านนี้ก็ประมาณ 5 เซน ไปอ่างมือใกล้ๆนะครับ ทีนี้ที่ลูกค้าเขาเปลี่ยนเนี่ยก็เนื่องด้วยว่า ร้านหรือหน้าช็อปอะประตูมันก็เปิดหรือว่าลูกค้าเลือกของใกล้ๆในร้านก็เปิด sensor ก็ไม่ได้เสียอะไรนะก็ใช้งานได้ปกติ อันนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มเข้าไปแล้วก็ปลดของเดิมออก อันนี้ตั้งเสร็จแล้วนะครับ วิธีติดตั้งก็ไม่ยากก็คือ เดินสายนั่นแหละ จากตัว control วิ่งมาที่ตัวปุ่ม อันนี้ติดตั้งใหม่ๆนะครับ ลูกค้าก็อาจจะยังงงอยู่ เพราะว่าเดิมทีเป็นออโต้ตอนนี้มาประตูไม่เปิดเอ๊ยยังไงมันเสียหรือเปล่า ก็มีกระชากกันบ้างนะครับ นี่น้องก็ลองสาธิตให้ดู นะครับเอามือไปอ่างใกล้ๆก็เปิดแล้วนะครับ มีหลากหลายนะครับ การสั่งเปิดมีทั้งสแกนนิ้ว สแกนหน้าสแกนบัตร ปุ่มกดแบบไร้สาย อันนี้ติดที่บานได้เลย sensor จริงๆเป็นมี foot sensor ก็มีนะครับ แบบเดินไปใช้เท้าเหยียบก็ได้ สนใจลูกค้าก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ www.foschautdoor.com ก็ฝาก เม้นกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ไลค์ให้ด้วยกดแชร์ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ